โอ
ถ่ายปกติก็ได้ถ่ายปกติอะ
้ ก็เกิดสายน้ำ
โน่นมันต้อง
มหัศจรรย์
หนูอยากเข้าไปอยู่ในน้ำนั้นอ่ะ
ไปลงน้ำ
นะ
เออ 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 อ๋อมันต้องลงไปข้างล่าง ฉันก็ไม่รู้ ไม่ได้มาประมาณ30 ปีแล้ว เวอร์ อ่ะลงทางนี้ นี่อันตรายมีต้องลงไปก่อนแล้วลูกลงตาม ลงไปก่อน อุ๊ยเจ็บ ระวังนะทาม อย่ากระโดดนะเมื่อกี้ไม่เอานะ
ไม่มีกระจกสูงมาก
เอออันตรายเนี่ย มีเอางี้
ต้องลงฝั่งนี้ นี่จับไม้ฝั่งนี้
ดูดิ โคตรชันอะ
ป๋าลงไปก่อน ป๋าลงไปให้ถึงสุดเท้าเลย
อ่ะลงมา บาอุ้มเอง
ป๋าต้องอุ้มลูก
มา
ป๋าต้องอุ้ม
มาจะมา
ค่อยๆเดินทีละก้าว
ไม่ใช่ป๋าอุ้มป๋าเขาปวดขาป๋าอุ้ม
ไม่
ลูกให้ป๋าอุ้มดิตา
มาทีละก้าว
จะอุ้มดิ
ป๋าอุ้มดิลูกกลัว แต่ป๋าจะตกหรือเปล่า
ไม่โต
อ่ะ
ไม่เป็นไร
ป๋าจะตกหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะ
ป๊าเป็นไรหรือเปล่า
อ่ะ
ป๋าอุ้มไหวหรือเปล่าลูกหนักมากนะ
อ่ะ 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 อ่ะ
ป๋าอุ้มไหวหรือเปล่าลูกหนักมากเลยนะ
อ่ะ เออ ลูกหนักไหม
ไม่หนัก
เออ อ่ะ เออ โอ้ โอ้โห
20 โลเลยนะ
สุดยอด อึ๊บอ่ะ โอ้ยปลาเห็นปลายัง
ระวัง
โอ้โหเหนื่อย
คือเราลงไปอ่ะ
อุ้ย ดูปลาตัวใหญ่ที่
เอา
ไม่อยากลงไปอ่ะ
รู้จะกินปลาไหม ให้ปลาตอดไหม
ลองเดินไปทางนู้นก่อนไหมเดี๋ยวเราค่อยกลับมา
มา
มาแบบนี้จับเอง
ระวังนะระวังลื่นนะ
ไม่ทัน
ดูปลาตัวเบ้อเร่อเลยดูดิ
โอ้ใช่น้ำตกที่อื่นยังไม่เห็นปลาขนาดนี้เลยนะ
ปลาเยอะมาก
ไม่น้ำตกที่อื่นที่เราไปอะยังไม่เห็นปลาขนาดนี้เลยนะ นี่เรามาแช่ปลาตรงนี้ก็ได้นะ
เฮ้ย
น้ำลงไปเลยนะ เห็นไหมแบบที่บอกใส่เข้าไปอ่ะแช่ที่เท้า
โหเย็นดีเกินว่ะ เย็นดีมาก